รู้แล้วว่าทำไมนายต้องมาที่นี่งั้นอย่ากินดีกว่านะเชื่อฉัน ขนมอย่างนั้นมิสเตอร์ไบรอัน เฮรินตาเธอแล้ว ทีนี้ก็มีแค่เราแล้วเจ้าช็อกโกแลต อืม ไม่ดีกว่า เฮ้ยเอาล่ะ อุปกรณ์ perfect ละ ทีนี้ก็อาหารเที่ยง เฮ้ย โอเคไหมถ้าฉันขอนั่งด้วยอ่ะ เออทำอะไรก็ทำเถอะ ฉันชอบเฟรนช์ฟรายสุดๆ ของโปรดเลย เอ้ยตลกจริง ฉันต้องถ่ายรูปให้พอลงไอจีก่อน ว้าว เจ๋ง ฉันก็ควรทำงานด้วย
จะตีมึง
เออ จริงสิ มือถือฉันรุ่นเก่านี่นา สงสัยต้องกินแทนถ่ายรูปแล้วล่ะ โอ้ ฉันอยากได้มุมนี้ด้วยอ่ะ เออ ไม่ได้ผลแฮะ ไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ย ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันเหรอ ได้สิ ยินดีช่วยเลยล่ะ เดี๋ยวขอจับมือถือเธอแป๊บนะ อย่าทำหน้าจอฉันมันเยิ้มก็พอ โอ้โอ้โอ้ฉันทำมันหล่น ไม่
อะไรลูกเก็บไว้
ฉันรับมันได้พระเจ้าเกือบไปแล้ว โอ้ เธอไม่สังเกตเห็นด้วยซ้ำ ฮะมีแมงมุมอยู่ตรงนั้นด้วย
เอานี่ไงตู้เย็นมีอยู่
คิดอะไรออกแล้วล่ะ วิธีติดตั้งมือถือปากกา ทรี ดี และ marker ธรรมดา เริ่มจากการทำห่วงรอบ marker ด้วยปากกา ทรี ดี จากนั้นก็สไลด์ห่วงออกมา
อย่าไปยกว่า
เยี่ยมทีนี้ก็ใช้ปากกา ทรี ดี อีกครั้ง ฉันจะวาดเส้นไปที่มุมนี้ ทีนี้ก็วาดเพิ่มให้เหมือนใยแมงมุม วาดเส้นออกมาจากห่วงที่ตั้งอยู่ เยี่ยมยอด ทีนี้ก็วาดเส้นตกแต่งเพิ่มเติม นี่ก็เป็นใยแมงมุมที่ดู artistic แน่ เรียบร้อย แมงมุม